แมนยูเตรียมเสริมทัพ 4 แข้งเป้าหมาย ช่วยลุ้นบรูโน่ลุ้นความสำเร็จซีซั่นใหม่ แม้จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ 2025 ได้สำเร็จ แต่บรูโน่ แฟร์นันเดส กัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาตำหนิฟอร์มการเล่นของเพื่อนร่วมทีมว่าขี้เกียจครับ หลังเกมที่เสมอกับเอเวอร์ตันในนัดสุดท้ายของการทัวร์อเมริกา โดยรูเบน อโมริมครับพาทีมไร้พ่ายในช่วงปรีซีซั่น 4 นัด แต่ภาพรวมก็ยังไม่ดีพอ โดยเฉพาะขุมกำลังที่ยังขาดความสมดุลทำให้ทีมจำเป็นต้องเสริมแกร่งก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ ล่าสุดมี4แข้งเป้าหมายที่ผีแดงเล็งไว้เพื่อยกระดับทีม และช่วยให้บรูโน่ยังมีความหวังในการลุ้นความสำเร็จในซีซั่นที่กำลังจะมาถึง ได้แก่ เบนจามิน เซสโก้ กองหน้าดาวรุ่งจากแอร์เบไลป์ซิกในวัย 22 ปีครับ เป้าหมายหลักในตำแหน่งหมายเลข 9 เนื่องจากลาสมุส ฮอยลุนยังไม่ตอบโจทย์ ขณะที่เซสโก้ก็ถูกนิวคาสเซิลตามจีบเช่นกันครับ โดยค่าตัวอาจพุ่งสูงถึง 80 ล้านปอนด์ เจียรุนจิ ดอนนารุม่า นายด่านทีมชาติอิตาลีของเปแอสเชถูกจับตาหลังอนาคตในฝรั่งเศสเริ่มไม่แน่นอนครับ แม้การดึงตัวมาอาจไม่ง่าย เพราะยูไนเต็ดไม่มีบอลยุโรปให้เล่น แต่ด้วยผลงานของโอนาน่าที่ไม่น่าพอใจ บอร์ดบริหารก็พร้อมที่จะมองหามือหนึ่งคนใหม่ มอร์เทน ฮูมัน มิดฟิลด์ตัวรับจากสปอร์ติ้งลิสบอนที่อโมริมรู้จักดี และเคยพากันร่วมงานคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสก่อนจะย้ายมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยฟอร์มการเล่นของมานูเอล อูกาเต้ที่ยังไม่น่าไว้วางใจ ขณะที่กาเซมิโร่ก็เริ่มโรยลาครับ ฮูมันจึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม โดยมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์ คาบี้เกล่า กองกลางวัย 22 ปีจากบาเลนเซีย สร้างผลงานโดดเด่นและยังมีพัฒนาการอีกมากครับ บาเลนเซียพยายามจะต่อสัญญาแต่เจ้าตัวก็บอกปัด เชื่อว่าด้วยค่าตัวเพียง 20 ล้านปอนด์ก็อาจจะเพียงพอที่ทำให้ผีแดงนั้นคว้าตัวได้สำเร็จ สรุปแล้วครับ หากแมนยูต้องการลุ้นแชมป์ในซีซั่นใหม่และรั้งตัวบรูโน่ให้อยู่กับทีมต่อไป การเดินหน้าเซ็น 4 แข้งเป้าหมายนี้ให้สำเร็จก่อนตลาดปิด อาจเป็นคำตอบที่พวกเขาต้องรีบลงมือทำ